E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย สี่สิบ ปี ปตทสผสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
คนบางคนก็ตั้งใจสูบมันก็เก็บทรงได้ไอ้คนที่เก็บไม่ได้คือคนที่อ้าวปุบปับแล้วดมเข้าไปเรื่อยๆถามสิจ๊ะเข้าใจทุกอย่าง <laughs> คุณผู้ฟังตอนนี้เดินไปไหนมาไหนก็ยังคงต้องระวังนะคะในบางที่มันก็จะมีกลิ่นที่แพลบๆออกมาที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ้าวตกลงมันควบคุมหรือไม่ควบคุมวะไอ้กลิ่นบางประเภทนะคะก็ ไอ้ตัวกลิ่นอ่ะมันก็กระทบเราก็เรื่องนึงแต่ถ้าเราต้องไปเดินเฉียดกับคนที่ได้รับ การใช้สิ่งเหล่านี้จะจะแล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้เราก็คงจะต้องดูแลตัวเองให้มากอย่างวันนี้เราคุยเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะอย่างบางความบังเอิญที่อ้อมไปเจอเพื่อนแล้วได้รู้ว่าเพื่อนตัวเองอ่ะเป็นต้อหินอ้อมก็เลยเอามาถามคุณผู้ฟังว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องต้อมันมีกี่ต้อที่คุณนึกถึงส่วนใหญ่จะตอบแค่สามเราไม่พูดถึงต้อเนื้อแต่เมื่อกี้ก็สรุปคร่าวๆกันไปแล้วแหละว่าเนื้อกับลมอาจจะมีโอกาสที่ใกล้กันแล้วต้อที่จะอันตรายหน่อยนะนะคะที่มีผลกับการใช้ชีวิตแล้วก็จะ ทำให้มันเกิดอาการที่ชัดเจนที่สุดอ่ะก็น่าจะเป็นเรื่องของต้อหินกับคุณผู้ฟังเขาบอกว่ามันเป็นโรคต้อที่เกิดจากเซลล์เส้นใยประสาทในดวงตาลดลงจนทำให้ขั้วประสาทตาเนี่ยเสื่อมสภาพนะคะเอาไปที่สาเหตุเลยกันอันนี้อ่านที่ของสมิติเวชนะคะเขาบอกว่ามันแบ่งเป็นสองสาเหตุเขาบอกว่าหากเกิดขึ้นเองโดยไม่มีสิ่งเร้าจะเรียกว่าต้อหินปฐมภูมินะคะแต่ถ้าเกิดจากปัจจัยอื่นๆปัจจัยอื่นๆอะไรอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดจนทำให้ดวงตาผิดปกติจน เป็นต้อเนี่ยเขาจะเรียกว่าต้อหินทุติยภูมิซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่มีสาเหตุแน่ชัดแต่ความเสี่ยงนะคะคุณผู้ฟังอายุมากโดยผู้ที่เป็นส่วนใหญ่อายุสี่สิบปีขึ้นไปมีคนในครอบครัวเป็นต้อหินหรือเป็นโรคที่ส่งผลกับการไหลเวียนของเลือดไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูงเบาหวานโรคหัวใจหรือหลอดเลือดใช้ยาสเตียรอยด์ติดต่อกันเป็นเวลานานเคยบาดเจ็บหรือเคยผ่าตัดดวงตาสายตาสั้นหรือยาวจนมากเกินไปอาการนะคะคุณผู้ฟัง เขาบอกว่าจะสูญเสียการมองเห็นอย่างช้าๆจนตาบอดอย่างถาวรระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนสูญเสียเนี่ยอาจจะใช้ตั้งแต่ห้าปีจนถึงสิบปีผู้ที่เป็นต้อหินจะมองภาพได้แคบลงเรื่อยๆแต่ภาพตรงกลางจะยังเป็นปกติทำให้ผู้ป่วยส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าการมองเห็นของตัวเองผิดปกติแล้วมาหาแพทย์ก็ตอนที่เริ่มมองไม่เห็นแล้วถามว่าอ้อมเข้าใจไหมวันนี้เพื่อนอ้อมอธิบายอ้อมเข้าใจนะเพราะเขาไม่รู้ตัว ที่เขาบอกว่าโดนแบบเหมือนเพื่อนที่เป็นแบบรุ่นพี่ที่เป็นหมอดูทักแต่จริงๆหมอดูเป็นหมอนะทักให้เขาไปตรวจปรากฏเขาเข้าไปเข้าเครื่องแล้วเขาไปกดกดกดตามที่หมอบอกให้กด ผลออกมาคือเขากดอะไรไม่ได้เขามองไม่เห็น ตลอดเวลาที่เขามองเห็นนะเข้าใจว่าตาอีกตาเนี่ยมัน compensate ให้เราเนี่ยเห็นเราเลยเข้าใจว่าเรามองเห็นชัดอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟังแต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือตาตาข้างที่มันดีมันคงพยุงอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนี้เขาขออนุญาตพูดถึงเขาสามารถมองเห็นอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือ มาตอนนี้ก็คือแค่เหลือโอกาสที่จะ พาพยุงให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้เพราะฉะนั้นเราคุยกันว่า เราควรจะต้องไปตรวจสุขภาพอ้อมเคยพูดกับคุณผู้ฟังแล้วนะเรื่องตรวจตาเนี่ยว่าไปตรวจชุดใหญ่ไปเลยตรวจความดันตรวจนู่นนี่นั่นในวันที่คุณอายุสามสิบขึ้นหรือสี่สิบขึ้น ไอ้ต้อกระจกมันลอกได้ต้อลมต้ออะไรมันก็คงป้องกันได้ด้วยแว่นแต่พอเป็นหินเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะแล้วอ้อมเคยเล่าเคสหนึ่งว่า มีคุณหมอเล่าให้ฟังว่า มีน้องคนหนึ่งอ่ะเขาหยอดตาเอายายาหยอดตาอันเก่าที่เคยเก็บไว้ในตู้เย็นเคยช่วยเรื่องตาอักเสบเอามาหยอดซ้ำ น้ำมันดีขึ้น ตอนนั้นดีขึ้นก็เลยเอามาหยอดซ้ำอีกและซื้อเองใช้ไปเรื่อยๆซื้อใช้ไปเรื่อยๆไม่ได้มาหาหมอมันก็เกิดผลทีหลังว่าเป็นต้อหินในวัยที่ยังอายุแบบยี่สิบอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามนะคะคุณผู้ฟังบางทีเวลาใครบอกว่าโอ๊ยทำไมไปหาหมอบ่อยเออเรื่องของฉันถ้าฉันขยันพอคนอื่นอย่ายุ่ง ก็คุณผู้ฟังก็ดูแลตัวเองเยอะๆไม่มีใครอยากที่จะไม่สบายอ้อมเชื่ออย่างนั้นนะคะอ่ะเราฝากกันเรื่องสุขภาพแล้วสุขภาพก็ต้องฝากเรื่องบันเทิงตัวเองก็ต้องฝากถูกไหมเราจะมานั่งแบบมุ่งเราแบบเครียดไม่ได้ชีวิตเราต้องบันเทิงบันเทิงด้วยอะไรบันเทิงด้วยอาหารบันเทิงด้วยขนมค่ะ โฮมี่เปลี่ยนซองเป็นสุขปีสามแหม กินให้ฟินแลกให้คุ้มลุ้นให้ได้เปลี่ยนซองเป็นความสุขซื้อโฮมี่วันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นโฮมี่แครกเกอร์โฮมี่เวเฟอร์ทุกรสทุกขนาดกินให้อร่อยแล้วอย่าทิ้งซองเพราะซองเปล่าทุกซองเปลี่ยนเป็นความสุขได้ถึงสองต่อสุขที่หนึ่งสะสมซองครบตามเงื่อนไขแลกฟรีค่ะ gift set ขนมโฮมี่มูลค่าสองร้อยบาทสุขที่สองซองทั้งหมดที่ส่งเข้ามายังได้ลุ้นรางวัลใหญ่ทองคำแท่ง ไอโฟน สิบหก Pro และ gift set พิเศษจากขนมโฮมี่รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท ง่ายๆนะคะแค่เขียนหรือพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ลงบนกระดาษแนบติดเทปใส่ลงบน ซองผลิตภัณฑ์ใส่ลงมากกว่าโฮมี่นะคะเอาไปใส่ในผลิตภัณฑ์โฮมี่ทุกชนิดอย่าแม็กนะคะอย่าแม็กส่งมาที่ตู้ปนเก้าสิบแปด ไปรษณีย์หลักสี่กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ของทั้งหมดจะนำไปรีไซเคิลร่วมสร้างประโยชน์และโอกาสดีๆให้ชุมชนต่อไปกิจกรรมโฮมี่เปลี่ยนซองเป็นสุขปีสามร่วมสนุกได้แล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบห้าธันวาคมนี้เท่านั้นติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Homey Club นะคะ H O M E Y C L U B โฮมี่อร่อยใครๆก็รู้กินแล้วอย่าลืมรีบส่งซองกันเข้ามานะคะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรลดน้ำตาล ลดเกลือโซเดียม ตราพันท้ายนรสิงห์และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
อังคารหน้าค่ะ คลุมโปงกับเขมจิราต้องรอด เขมจิราเดอะซีรีส์เก่งแล้วก็น้ำปิงจะมานั่งอยู่ตรงนี้เขาเจออะไรมาบ้าง อังคารหน้าว่ากันตั้งแต่สองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้าย สุดลดน้ำตาลลดเกลือโซเดียมอร่อยถูกใจใครๆก็ชอบ พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น อาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุงค่ะ
อังคารคลุมโปง X